สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเน็กนะคะสำหรับวันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ มานะมานีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านกันค่ะ บทที่หนึ่ง เด็กๆฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เช้าวันเสาร์ แม่ชวนมานีไปซื้อกับข้าวที่ตลาด มานีช่วยหิ้วตะกร้าให้แม่ ในตลาดมีคนมากและมีของขายหลายอย่าง ของกินก็มี ของใช้ก็มี แม่ถามราคา และเลือกซื้อแต่ของดีที่ราคาไม่แพงเกินไป แม่ซื้อผ้า หวี สบู่ และของกิน หลายอย่าง มีเกลือ มะนาว ปลาทู ไข่ และไก่ แม่จะซื้อหมูกับเนื้อด้วย แต่ไม่มีขาย เพราะวันนั้นเป็นวันพระ มานีเห็นผลไม้น่ากินหลายอย่าง มีเงาะ ลำไย น้อยหน่า จึงขอให้แม่ซื้อเงาะ สายแล้ว แม่ยังซื้อของไม่เสร็จ มานีเดินตามแม่ อยู่นานจนหิว มองเห็นร้านหนึ่ง มีของกินน่าอร่อย และราคาไม่แพง เพราะมีป้ายบอกไว้ มานีจึงชวนแม่เข้าไป แม่เห็นว่าบ้านอยู่ไกลตลาด จึงพามานีเข้าไปซื้อกิน ในร้านมีคนมาก แม่พูดว่า ร้านนี้ทำของอร่อย จึงมีคนมากินกันมาก มานีพูดกับแม่ว่า เขาคงได้เงินมากนะคะแม่ ถ้าขายดีก็ได้เงินมากสิลูก แม่ตอบ คนขายของต้องได้เงินมากทุกคนหรือคะแม่ มานีถาม บางคนก็ได้มาก บางคนก็ได้น้อย ถ้าใครได้น้อย ก็ต้องพยายามทำของให้ดีๆ จึงจะมีคนซื้อ แม่ตอบ มานีอยากขายของบ้าง เราจะได้มีเงินมากๆ มานีบอกแม่ แม่ยิ้มด้วยความพอใจ แล้วบอกกับมานีว่า ดีแล้วลูก เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องค่ะ เพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ